สำหรับใครที่เป็นสิวบ่อยๆนะคะ อยากหาวิตามินเป็นตัวช่วยในการลดการเกิดสิว ลดผิวอักเสบ และทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น โดยไม่ต้องทานวิตามินจำนวนเยอะเม็ดค่ะ ลูกจันมีตัวนี้มาแนะนำเลยค่ะ ตัวนี้เขาชื่อว่า venita ACNO-9 นะคะ เขารวม 3 ขั้นตอนที่จะช่วยป้องกันการเกิดสิวค่ะ ขั้นตอนแรกคือลดความมันบนใบหน้าและลดการเติบโตของเชื้อสิวนะคะ ซึ่งได้แก่กลุ่มวิตามินกลุ่มนี้เลยค่ะ วิตามิน D3 วิตามิน B3 B5 Chromium picolinate Zinc Gluconate นะ กลุ่มที่ 2 นะคะ คือกลุ่มที่ลดการอักเสบของผิวค่ะ ตัวนี้สำคัญมาก ๆ เลยคือ Alpha-Lipoic Acid ตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นการรีไซเคิลวิตามินที่หมดประสิทธิภาพไปแล้ว กลับมาใช้ใหม่ค่ะ ได้แก่ตัววิตามิน D3 วิตามิน C วิตามิน E กลูตาไทโอน แล้วก็ Q10 นะคะ เขาจะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความกระจ่างใสขึ้นค่ะ และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่ 3 นะคะ เขาจะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความแข็งแรงขึ้น โครงสร้างผิวของเราแข็งแรง มีความชุ่มชื้นนะคะ มีถึง 3 ตัวด้วยกันทีนี้ค่ะ ตัวแรกคือ Resveratrol นะคะ ช่วยฟื้นฟูระดับเซลล์ผิว ตัวที่ 2 คือสารสกัดจากทับทิมสเปนค่ะ เขาจะทำให้ผิวของเรากระจ่างใส แล้วก็คงความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ และตัวสุดท้ายนะคะ คือเซราไมด์จากข้าวญี่ปุ่นค่ะ เขาจะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นกักเก็บน้ำได้มากขึ้น ซึ่งการทานง่ายมากๆเลยค่ะ แค่วันละ 1 เม็ดก่อนนอนนะคะ หรือว่าตื่นเช้ามาทานตอนท้องว่างได้เลยค่ะ ตอนนี้เขามีโปร 1 แถม 1 ค่ะ เพียง 890 บาท เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ Shopee Lazada Konvy และ Beautrium ทุกสาขาเลยนะคะ